วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงของตัวเองเนี่ยนะคะ เนื่องจากอาชีพของเอเนี่ยนะคะ จะต้องติดต่อผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ จะต้องพบปะเพื่อประสานงานหรือบางทีเราก็ต้องขายของปิดดีลให้ได้เนี่ยนะคะ เอก็เลยอยากได้อะไรที่มันมาช่วยเสริมความมั่นใจให้กับเอค่ะ อย่างเออะปกติล้างหน้าด้วยสบู่นะคะ แล้วก็ทาครีมเช้าแล้วก็ก่อนนอนทุกวันเป็นประจำอยู่แล้ว เอไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งมันทำแบบนี้ค่ะ แค่ล้างหน้าแล้วก็ทาครีม แต่เป็นการเสริมราศีเพิ่มณเมตตาณเอ็นดูค่ะ พูดอะไรไปนะคะ คนก็อยากฟัง คือมีความไหลลื่นราบลื่นในการทำงานมากขึ้นแบบที่เอสังเกตได้เลยค่ะ มันต่างจากเมื่อก่อนเยอะมากนะคะ แล้วก็ตัวช่วยที่เอพูดถึงนะคะ ที่เอใช้เป็นประจำก็จะมีอยู่ สาม ชิ้นด้วยกันนะคะ อย่างแรกคืออันนี้เป็นสบู่ว่านนะคะ แล้วก็มีสบู่ทองค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นครีมทองนะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยววันนี้เอจะมาแนะนำนะคะว่าเขาดียังไงแล้วก็ช่วยอะไรบ้างค่ะ ตามมาดูเลยค่ะก้อนนี้เรียกว่าสบู่ทองนะคะ เป็นสบู่คอลลาเจนใช้สำหรับล้างหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผ่านการเข้าพิธีมงคลเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของทองคำบริสุทธิ์อยู่ด้วย
สำหรับสบู่ทองเนี่ยเราสามารถใช้ล้างหน้าได้ในทุกๆวันเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ ล้างแล้วจะช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยม เสริมราศีให้กับผู้ใช้ค่ะ
ส่วนก้อนนี้นะคะก็คือสบู่ว่านนั่นเอง ซึ่งเขาเป็นสบู่ว่านหางจระเข้แล้วก็ยังมีว่านมหามงคลอีกหลายชนิดเลยนะคะ รวมไปถึงยังมีน้ำมนต์ด้วยนะคะ ก้อนนี้เราจะเอาไว้ใช้อาบนะคะ เพราะว่าเขาผ่านการเข้าพิธีมงคลเรียบร้อย
อาบแล้วจะช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างๆนะคะ และเปิดรับความเป็นมงคลและสิ่งดีๆเข้ามาสู่ผู้ใช้ผู้อาบเป็นประจำค่ะ
กระปุกนี้ค่ะเรียกว่าครีมทองนะคะ เป็นครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของทองคำแท้ๆอยู่ด้วยนะคะ รวมไปถึงได้ผ่านพิธีกรรมต่างๆเรียบร้อยแล้วค่ะ และเขายังมีผงมหามงคลอีกหลายชนิดอัดแน่นอยู่ในกระปุกนี้
กันแดดหน้าตรึกตาค่ะ จะใช้ในตอนเช้าเป็นประจำทุกวันนะคะ แล้วก็จะช่วยเรื่องของโชคลาภราศี มีเมตตามหานิยมค่ะ มีผู้ใหญ่รักแล้วก็เอ็นดูเจรจาการงานสำเร็จโดยง่ายค่ะ นอกจากนี้ทาแล้วยังเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวหน้า
ตอนช่วงแรกๆที่เอใช้ไปเนี่ยนะคะ ก็สังเกตนะ คือเรารู้ตัวเลยค่ะว่าเมื่อก่อนอะหลังจากที่เราไปคุยกับคนเนี้ย คือมันยากจังเลยอะกว่าจะอ้อนวอน กว่าจะแบบโอ๊ย ฉันแทบจะกราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยคือมันกลับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือมันพูดง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ พูดอะไรเขาก็ฟัง พูดอะไรเขาก็เชื่อเหมือนคนเขาเอ็นดูค่ะ เรามีณเมตตานะคะ เราได้เสริมดวงเสริมราศีด้วยการใช้ของดีๆ ไอเทมดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนค่ะได้มีประสบการณ์ดีๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็ลองซื้อไปใช้ดูนะคะ ผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวนี้นะคะ ก็เป็นสินค้าถือว่าดีมีคุณภาพคือใช้ดีเลยนะคะ ใช้แล้วหน้าไม่แห้งผิวไม่แห้งนะ แล้วก็กันแดดได้จริงนะคะ เป็นสินค้าที่คุณภาพดีแล้วก็ราคาจับต้องได้อยู่แล้วนะคะ ในเมื่อเราจะต้องล้างหน้าอาบน้ำทาครีมแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว ทำไมไม่ลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดูนะคะ มันจะช่วยให้ การงานความรักนะคะ ราบรื่นเลยล่ะค่ะ เห็นผลการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เซตแรกที่ใช้เลยนะคะ เพิ่มณเมตตานะคะ เสริมราศีณเอ็นดูได้จริงๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับที่อยากแชร์ให้ทุกคนนะคะ ได้เอาไปใช้กันค่ะ ใครที่สนใจแล้วอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อก็สามารถคลิกเข้ามาได้เลยนะคะ